จ,จะดูจนเสร <traveling pap> <ina> <t os struggling> ็จเลยนะพ่อค้าหรอบอกต่อด้วยแซ่บดิจะต้องอะไรคะแตกอะไร